0-6
เด็ดเลย
เอาไว้
เริ่ม
สวยสวยสวย โอ้ย
โอ้ บัดนี้ป้าคือบ่ลงคลือบึบครับนะครับลงงามเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเสียไทยมาได้จิเต็มพอดีจิ
ได้ครับ
โอ้นึกว่ามันเต็ม
คือบ่ล่มคือบ่ล่ม
โอ้โอเคโอเค เอาขอคะแนนสงสารจากแม่ยกแล้ว ขอคะแนนสงสารจากแม่ยกโอ้ปวดร้ายปวดร้ายแม่แม่แม่ปวดร้ายคุณแม่
ลูกเบรกก่อนเบรกก่อน ไหว เอา
ได้
ยกไปอีกโอ้โหที่มาแล้วกู โทษทีโทษที8-0
เอาน้ำหน่อยดิ
เล่นเลย
น้ำหน่อยดิ
เล่นเว้ย
โอ้สวยสวย
โทษทีว่ะเฮ้ย เยี่ยมเฮ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วอีกแล้ว
ทางสี
เอาอีกแล้วอีกแล้ว โอ้ยตายหาแล้วกู
ท่านี้เหรอป๋า
เสียวมัน
ได้แล้ว
ได้วะเนี่ยได้วะเนี่ย
ได้ครับ
โอ้ แม่โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ